สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาชม ว่านสี่ทิศนะจ๊ะว่านสี่ทิศที่ ประเทศฮอลแลนด์จ้าเขาปลูกเอาไว้ใน greenhouse ยักษ์จ้ะ นี่แหละจ้ะก็มีหลายๆสีด้วยกัน สีแดง สีส้ม สีชมพู สีขาวนะจ๊ะ ก็ คงจะต้องทำคลิปเดียวรวมกันนะจ๊ะ ก็จะ ก็จะไม่ทำหนึ่งสีต่อหนึ่งคลิปนะจ๊ะ เอ่อเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนะจ๊ะเขาอยู่ใกล้กันก็เลยต้องทำ ทำไปด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้เอ่อ ก็ สีก็สวยจ้ะดอกก็ใหญ่ใหญ่เขาปลูก ดูสิจ๊ะใส่ในกระถางก็ไม่กี่ต้นนะจ๊ะ ก็ไม่กี่ต้นนะจ๊ะแต่ดอก สุดยอดเลย เขาก็คงจะ ใส่ปุ๋ยได้อย่างดีนะจ๊ะ อันนี้ก็สีแดงจ้ะสีแดงต้นเขาอวบมากเลยจ้ะต้นอวบๆนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็เป็นสีขาว ขอบของเขาก็จะเป็น สีสีแดงๆนะจ๊ะนี่จ้ะ นี่ก็สีขาวแล้วก็ นี่ก็อีกสีหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนี่อีกสีหนึ่ง นี่จ้ะสีนี้ก็ สดใสมาก เอ่อคล้ายๆสีเลือดหมูนะจ๊ะ นี่จ้ะโอ้ชอบสีนี้มากเลยจ้ะเพื่อนๆเขาปลูกได้ต้นใหญ่สุดๆเลย อืม สีนี้ก็ไม่เลวเลยจ้ะนี่นี่สีนี้ แล้วสีขาวนั้นก็ โอเคอยู่จ้ะก็จะสูงหน่อย ต้นจะไม่จะไม่อ้วนเท่าไหร่ แต่ก็โอเคจ้ะ อืมสีนี้ก็ชอบอุ้ยชอบหมดเลยจ้ะดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆดูสิจ้ะ อืม ก็หาชมยากจ้ะสีแบบนี้ ส่วนมากที่อังกฤษจะเป็นสีแดงจ้ะสีแดงแล้วก็สีชมพู สีขาวก็มีมั่งนะจ๊ะ แต่ที่นี่จะเอาสีไหนจ๊ะก็บอกมา จัดให้นะจ๊ะ นี่จ้ะ อันอันนี้ก็สวยจ้ะนี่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 โอ้โห นี่จ้ะ สวยไม่มีที่ติเลยจ้ะ สวยแบบนี้เขาเรียกว่าสวยใจสลายจ้ะ แล้วเขาก็มี หน่อขึ้นมาใหม่ด้วยนะจ๊ะนี่จ้ะช่อช่อใหม่ๆช่อ ช่ออ่อนๆของเขาอันนี้ก็ออกแล้ว ส่วนนี้เขาก็จัดเป็นตะกร้านะจ๊ะนี่จ้ะจัดเป็นตะกร้าแบบนี้ หลายๆสีด้วยกันก็สวยดีจ้ะ ส่วนส่วนอันโน้นก็เป็นสีเลือดหมูจ้ะเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะสีเลือดหมู แล้วก็เอ่อ อันนี้ก็สีแดงเข้มจ้ะสีแดงเลือดไก่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ก็เอ่อ กำลัง กำลังออกดอกสวย แล้วนี่ก็ รู้สึกว่ากลีบจะซ้อนจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ กลีบจะซ้อน นี่ก็เอ่อ ก้านยาวมากนี่จ้ะ ก้านยาวส่วนข้างบนนั้นก็ สีสดงดงามจ้ะข้างบนนั้น ส่วนนี้ก็สีแดงเลือดหมูอีกจ้ะ ก็กำลังจะบาน นี่จ้ะ แล้วนี่ก็ ยังไม่บานหมดนะจ๊ะถ้าบานหมดแล้วสุดยอดเลยจ้ะก็เป็นสี สีขาว สีขาวแล้วก็ สีชมพู สีชมพูเออคล้ายๆเหมือนคนเอาภาพไปวาดนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาเออพู่กันวาด วาดเป็นเส้นนะจ๊ะ ถ้าอธิบายผิดก็ขอโทษนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็มีน้ำน้ำพุอยู่เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไปชมอีกฝั่งหนึ่งเลยจ้ะ ก็จะทำคลิปเดียวนะจ๊ะ นี่จ้ะก็จะจะพยายามไม่ไม่ตัดต่อนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะก็สีแดง นี่ก็สีแดง นั่นก็สีแดงเลือดหมูจ้ะ นี่ก็สีส้ม เออสีโอรสจ้ะนี่จ้ะ อืม โอ้ยกำลังจะบาน ถ้าบานหมดนี่สุดยอดเลยจ้ะเขาก็จะปิดในช่วงเดือน พฤษภาเอ่อวันที่สิบเอ็ดนะจ๊ะก็คงจะบาน บานพอดี บานหมดนะจ๊ะ นี่จ้ะก็เขาเปิดนานนะจ๊ะก็ เกือบสามเดือนไม่ถึงสามเดือนจ้ะก็ ก็จะให้บานบ้างแล้วก็ไม่บานบ้างนะจ๊ะจะ คนอื่นเขาจะได้เห็น หลายๆวันนะจ๊ะนี่จ้ะ อืม ก็ปีหนึ่ง เปิดครั้งเดียวนะจ๊ะไม่ถึงไม่ถึงสามเดือนจ้ะ ก็นอกนั้นก็ปิด เอ่อดูแล รักษานะจ๊ะ นี่จ้ะสีขาวนี่ก็สวยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ก็มีบานอยู่ดอกเดียว นอกนั้นก็ยังไม่บานดอกตูมยังสวยเลยจ้าเนี่ยจ้ะดอกตูมยังสวย ดอกบานก็สวยเนี่ยจ้ะ สีนี้ก็สีเลือดเลือดไก่เลือดไก่มั้งจ้ะ นี่จ้ะ ก็มีฝั่งโน้นด้วยแหละจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไป ชมฝั่งฝั่งนี้ นี่จ้ะ ฝั่งนี้ก็มี ดูกระถางสิจ๊ะใหญ่มาก นี่จ้ะ ก็ เกสรของเขาก็สวยมากอุ้ยอันนี้สีขาวกลีบซ้อนจ้ะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะกลีบซ้อน โอ้บานหมดเลยจ้ะบานหมดเลย ดอกใหญ่อีกแล้วดอกใหญ่อีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ดูฝ่ามือส้มสิ ก็ยังเล็กอยู่จ้าเล็กอยู่ โอ้สีสีนี้ก็สวยจ้ะนี่เป็นสีโอรส ใช่ไหมจ๊ะถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ สีโอรสก็สุดยอด สีนี้ก็ ใหญ่ ใหญ่อีกแล้วแต่กลีบไม่ซ้อนนะจ๊ะกลีบไม่ซ้อนจ้ะ นี่จ้ะกำลังกำลังงามงาม กำลังงามจ้ะ นี่จ้ะเขาก็ ปลูกไว้ในกระถาง สีขาวก็จะบานช้าไปหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สี สีเลือดหมูนะจ๊ะนี่จ้ะไม่ไม่กลีบซ้อนนะจ๊ะกลีบไม่ซ้อน แต่นี้ก็เป็นสีโอรส กลีบซ้อนจ้ะเนี่ยจ้ะ ออกเยอะมาก นี่จ้ะ กระถางก็ใหญ่ด้วยจ้ะเนี่ยจ้ะ ใหญ่มาก แล้วนั่นก็เป็นสีส้ม อยู่ข้างในนั่นนะจ๊ะสีส้ม ส่วนนี้ก็เป็นสีชมพูจ้ะ สีชมพู ก็ ใบใบของเขาไม่เห็นเลยนะจ๊ะเห็นแต่ก้าน ก้านแล้วก็ดอกของเขาจ้ะ โอ้อันนี้ก็กลีบซ้อนจ้ะดอกใหญ่มากนี่ ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือส้มอีกจ้ะเนี่ยจ้ะ ฝ่ามือส้มยังว่าเล็กนะจ๊ะ ยังว่าเล็กจ้ะ อืม นี่จ้ะ ส่วน ส่วนอันนี้ก็ บาน บานไม่มากจ้ะเนี่ยจ้ะกลีบไม่ซ้อนนะจ๊ะอันนี้ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ ดอกว่านสี่ทิศหลายๆสีด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ค่ะชอบส้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ โชคดี มีความสุขกันทุกๆท่านจ้ะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายโชคดีโชคดีจ้า